สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ นาทีนี้ต้องบอกเลยว่าคำว่าไทยแลนด์นี้มันมีมนต์ขลังจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะไปแปะกับสินค้าอะไร ก็ดูเหมือนว่าจะได้รับความสนใจและขายดีเป็นพิเศษสำหรับชาวอินโดนีเซียเสมอเลยครับ และล่าสุดปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นอีกครั้งกับเทศกาลอาหารสุดยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่าโบกอลาซาแบงคอกครับ แค่ได้ยินชื่อก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าเขาจัดเต็มขนาดไหน งานนี้ยกทัพสตรีทฟู้ดไทยไปบุกเมืองโบกอ ประเทศอินโดนีเซียแบบจัดเต็ม จนกลายเป็นไวรัลสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศในงานก็ไม่ต้องพูดถึง คนแน่นทะลักเหมือนยกตลาดนัดรถไฟไปไว้ที่นั่นเลยทีเดียวครับ ของกินละลานตาจนเลือกไม่ถูก เห็นแล้วก็อดปลื้มใจไม่ได้จริงๆครับ แน่นอนครับว่าเมื่องานใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นธรรมดา โดยเฉพาะประเด็นเรื่องราคาที่ดูจะร้อนแรงเป็นพิเศษ วันนี้นะครับ ผมจะพาไปส่องคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียกันครับ ว่าพวกเขารู้สึกยังไงกับงานนี้กันบ้าง แต่ก่อนอื่นไปดูภาพรวมของงานกันก่อนเลยครับ เอาละครับ กลับมาที่เรื่องเทศกาลอาหารไทยโบกอลาซาแบงคอกกันต่อ อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับว่าบรรยากาศมันสุดยอดจริงๆ คนเยอะมากจนแทบจะไม่มีที่เดินเลย งานนี้จัดเต็มสมชื่อครับ มีร้านค้าเข้าร่วมมากกว่า 250 ร้าน แล้วก็มีเมนูให้เลือกชิมมากกว่า 1,200 รายการ แค่คิดว่าจะกินอะไรก็ปวดหัวแล้วครับ เมนูที่เอาไปโชว์ก็มีตั้งแต่อาหารไทยยอดฮิตที่เรารู้จักกันดี ไปจนถึงสตรีทฟู้ดที่เห็นแล้วก็ต้องร้องว้าว ไม่ว่าจะเป็นส้มตำ ต้มยำซีฟู้ด ข้าวเหนียวมะม่วงที่ขาดไม่ได้เลย แถมยังมีเมนูกินเล่นแบบไทยๆที่ชาวอินโดนีเซียชื่นชอบ อย่างเช่นปลาหมึกทอดตัวยักษ์ น้ำผลไม้ปั่น ขนมเบื้อง ชาไทย ไอศครีมผัด โรตี แล้วก็ยังมีพวกผลไม้เสียบไม้เคลือบน้ำตาลแบบถังหูลู่ด้วยนะครับ แต่ที่พิเศษคือเขาไม่ได้มีแค่อาหารไทยนะครับ ยังมีอาหารอินโดนีเซียท้องถิ่นมาผสมผสานด้วย ที่สำคัญคืออาหารทุกอย่างในงานนี้เป็นฮาลาล 100% ครับ ทำให้ชาวมุสลิมในอินโดนีเซียสามารถเดินกินได้อย่างสบายใจหายห่วง ซึ่งน่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คนมางานนี้เยอะมากๆเลยครับ นอกจากของกินแล้ว บรรยากาศของงานก็ถูกเนรมิตให้เป็น Bangkok Street Food อย่างแท้จริง มีการตกแต่งร้านสไตล์ตลาดกลางคืน มีธงชาติไทยประดับประดาไปทั่ว แถมยังมีดนตรีและการแสดงบนเวทีให้ชมตลอดทั้งวันด้วยนะครับ สร้างความสนุกสนานให้กับคนที่มาเที่ยวได้เป็นอย่างดีเลยครับ แต่มาถึงประเด็นที่หลายคนพูดถึงกันมากที่สุด นั่นก็คือเรื่องราคาครับ ราคาอาหารในงานนี้เริ่มต้นตั้งแต่ 30,000 รูเปีย ไปจนถึง 100,000 รูเปีย หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ 60 บาทถึง 200 บาท ซึ่งสำหรับคนไทยอาจจะมองว่าปกติ แต่สำหรับชาวอินโดนีเซียหลายคนมองว่าราคานี้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่ถึงจะบอกว่าแพง คนที่ไปก็แน่นทะลักทุกวัน ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยล่ะครับ ส่วนตัวผมมองว่าไม่น่าแปลกเลยนะครับที่อาหารไทยจะได้รับความนิยมในอินโดนีเซียขนาดนี้ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องรสชาติที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน มีความจัดจ้าน เปรี้ยว หวาน เค็มเผ็ดคล้ายๆกับอาหารบ้านเขาทำให้ถูกปากได้ไม่ยาก อย่างที่สองคือ หน้าตาอาหารสตรีทฟู้ดของเรา มันน่าดึงดูดมากครับ ทั้งวิธีการทำที่โชว์กันสดๆ มันเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจ และอีกอย่างคือมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านเราจริงๆนะครับ คนอินโดนีเซียหลายคนใฝ่ฝันอยากมาเที่ยวเมืองไทย อยากลองกินสตรีทฟู้ดแบบต้นตำรับ พอมีเทศกาลแบบนี้ไปจัดถึงที่ มันก็เหมือนกับการยกความฝันไปเสิร์ฟให้ถึงหน้าบ้านเลยครับ ถึงราคาจะสูงกว่าปกติไปบ้าง แต่เพื่อแลกกับประสบการณ์และความอร่อยแบบไทยๆ หลายคนก็ยอมจ่ายครับ เอาล่ะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ตอนนี้เราไปดูคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียกันดีกว่าครับ ว่าหลังจากที่พวกเขาได้ไปสัมผัสประสบการณ์โบกอลาซาแบงคอกมาแล้ว จะรู้สึกประทับใจ หรือมีอะไรอยากจะบ่นกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ เขากล่าวไว้ว่า บรรยากาศดีมาก เหมือนได้ไปกรุงเทพจริงๆ แต่ยอมรับเลยว่าต้องเตรียมเงินไปเยอะหน่อยนะ ท่านต่อมานะครับได้เสริมว่าอยากให้จัดที่เมืองฉันบ้าง เห็นแล้วอิจฉาคนโบกอเลย แค่ดูคลิปก็หิวแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับ พูดถึงเรื่องที่จอดรถครับ เขาบอกไว้ว่าคำแนะนำสำหรับคนที่จะไป คือไปโดยรถโดยสารสาธารณะจะดีกว่า ที่จอดรถเต็มเร็วมากจริงๆ อีกท่านหนึ่งนะครับบ่นเรื่องราคาเขาบอกไว้ว่า ราคาอาหารบางอย่างแพงกว่ากินที่ไทยอีกนะเนี่ย แต่ก็เข้าใจแหละว่ามีค่าเช่าที่ด้วย แต่ก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับ มองว่าสำหรับฉันมันคุ้มค่านะ ไม่ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินบินไปถึงไทย ก็ได้กินของอร่อยๆแบบนี้ ท่านนี้นะครับ มาแบบให้กำลังใจครับ เขาบอกไว้ว่า ถึงจะแพงไปนิด แต่ก็สนับสนุนนะ อยากให้มีงานดีๆแบบนี้บ่อยๆ อีกท่านหนึ่งนะครับ มาแนะนำเรื่องการจ่ายเงินครับ เขาบอกไว้ว่า บางร้านรับแต่เงินสดนะ เตรียมเงินสดไปเผื่อด้วยจะดีที่สุด มีท่านหนึ่งนะครับ มาแชร์ประสบการณ์ว่า ไปกับครอบครัวมาเมื่อวาน ฉันควักกระเป๋าจ่ายไปเยอะมากเลยทีเดียว แต่ทุกคนก็มีความสุขมาก ท่านนี้นะครับ มาถามถึงเรื่องเมนูที่พลาดไม่ได้ครับ เขาบอกไว้ว่า ใครไปมาแล้วบ้าง ช่วยแนะนำเมนูว่าเมนูไหนเด็ดสุด จะได้ไปลองตาม ก็มีชาวอินโดนีเซียท่านหนึ่งนะครับ มาตอบคำถามนี้ว่า ต้องลองปลาหมึกทอดเลยนะ ตัวใหญ่และกรอบมาก แต่คิวยาวหน่อยนะ ต้องอดทน อีกท่านหนึ่งนะครับ มาเสริมไว้ว่า น้ำมะม่วงปั่นอร่อยมาก เหมาะกับอากาศร้อนๆเลย ท่านนี้นะครับ มาถามถึงเรื่องรสชาติครับ เขาบอกไว้ว่า รสชาติเผ็ดเหมือนที่ไทยไหม หรือเขาปรับรสชาติให้เข้ากับคนอินโดนีเซียแล้ว ท่านต่อมานะครับก็มาตอบว่าเผ็ดน้อยกว่าที่ไทยนะแต่ก็ยังถือว่าจัดจ้านอยู่สามารถขอพริกเพิ่มได้นะ ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกไว้ว่าทำไมอาหารไทยส่วนใหญ่ต้องมีหน้าตาคนขายเป็นคนอินโดนีเซียด้วยล่ะอยากเจอคนไทยแท้ๆมาขายจัง ความคิดเห็นถัดมานะครับมาแบบติดตลกเขาบอกไว้ว่าหัวใจของฉันบอกให้ซื้อทุกอย่างแต่กระเป๋าตังค์บอกให้พอได้แล้ว ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับกล่าวไว้ว่ารสชาติต้มยำที่นี่อร่อยสู้ที่ไทยไม่ได้แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยละ ท่านต่อมานะครับเขาได้บอกไว้ว่าสิ่งที่อร่อยที่สุดในงานนี้ก็คือบรรยากาศทุกอย่างน่ากินไปหมด ความคิดเห็นของท่านถัดมานะครับมองในมุมมองธุรกิจเขาบอกไว้ว่าเห็นได้ชัดเลยว่ากลุ่มเป้าหมายของงานนี้คือคนชั้นกลางถึงสูงเพราะราคาค่อนข้างแรงเลยทีเดียว แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้เข้ามาเตือนว่าไปช่วงเย็นๆค่ำๆจะดีกว่าตอนกลางวันอากาศร้อนมากเดินไม่ไหว ความคิดเห็นของท่านถัดมานะครับมาโอดครวญครับเขาบอกไว้ว่า ข้าวเหนียวมะม่วงราคา 65,000 รูเปียแพงจนน้ำตาไหลแต่ก็อร่อยจนหยุดกินไม่ได้ และความคิดเห็นสุดท้ายครับสรุปคือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะได้ลองอะไรใหม่ๆได้เห็นวัฒนธรรมที่แตกต่างถึงจะจ่ายหนักไปหน่อยแต่ก็ถือว่าคุ้มค่า และนั่นนะครับก็คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งของชาวอินโดนีเซียที่มีต่อเทศกาลโบกอลาซาแบงคอกนะครับจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะมีเสียงบ่นเรื่องราคาที่ค่อนข้างสูงไปบ้างแต่โดยรวมแล้วทุกคนก็ยังคงตื่นเต้นและชื่นชอบในรสชาติของอาหารไทยกันอยู่ดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องดูคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ